12:10 นาทีนะครับ มาแล้วนะ GK 4008 และรถปตค รถโบกี้บรรทุกน้ำมันนะฮะ ถังขาวนะถังใสมาเลย จะทั้งถังดำถังใสนะวันนี้ แล้วก็4008อีกด้วย โอ้โห สวยงาม ไปแล้วครับ โอ้โห 233101นะครับ ผ่านบางซื่อชานชลาที่ 3 ไปแล้วครับ โอ้โห วันนี้รถเยอะจริงๆนะ แถมทั้งเป็นรถจากสายแม่น้ำซะส่วนใหญ่ซะด้วยนะ ไปแล้วครับ ขบวนรถเข้ามาจอดอยู่ที่ชานชาลานะ ซึ่งตอนนี้ก็ออกแล้วครับ ไปแล้วนะ ไปแล้ว โอ้โห อย่างมันเลยครับ 12:45 นะขบวนรถยังจอดอยู่ที่ด้านหน้าโรงรถจักรบางซื่อนะครับ GK 4008 นะครับ มาที่ด้านฝั่งนี้นะ ต่อพ่วงเรียบร้อยนะฮะ พ่วงกับขบวน 818 นะครับ นี่นะ ริ้วขบวนรถนะครับ ตอนนี้มาที่ฝั่งด้านนี้นะ ด้านหน้าหัวของขบวน 818 นะครับ อัลสตอม 4303 ครับ นี่นะครับ ริ้วนะฮะ โอ้โห สวยงาม อัลสตอม 4303 นะครับ และนู่น GK 4008 นะครับ ซึ่งในขณะนี้นะฮะ เวลา 12:55 นาที มีขบวนรถมานะฮะ เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่ 777 777 ต้นทางจากชุมทางบางซื่อ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังนำริ้วนะฮะมาเทียบที่ชุมทางบางซื่อเพื่อเตรียมตัวนะฮะเดินทางลงใต้นะครับ GK 4010 โอ้โห GK ในตำนานนะฮะ GK ในตำนานนะครับ 4010 โอ้โห สวยงาม ริ้วขบวน 777 นะฮะบพห 50005และที่สำคัญนะ มีบตยด้วยนะครับ รถบุกี้ตู้ใหญ่ ขนส่งอะไหล่และพัสดุสายใต้นะครับบตย 30058 ครับ คุณก็ขบวน 818 และริ้วจากแม่น้ำนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นๆกับริ้วตู้คอนเทนเนอร์นี้นะฮะเนื่องจากว่าเป็นริ้ว ของเมื่อเช้านะครับที่ QSY 500ออกไปนะ5202 นะครับที่ ลากมาเมื่อเช้าตอนต้นคลิปขบวนแรกของคลิปเลยนะครับ ตอนนี้นะก็นำริ้วนะครับ ไปเทียบเพื่อเดินทางลงใต้ต่อไปนะครับ ยาวมากเลยนะ รถจักรของขบวน 777 ครับ GA 4525 นะครับ 4525 นะครับ โอ้ยสวยงามจริงๆนะ ตอนนี้กำลังทำขบวนเคลื่อนออกมานะครับ ขบวน 777 นะครับ รถยาวมากนะวันนี้ ยาวนะครับยาวยาวรถยาวครับ ไปแล้วครับขบวน 777 ครับ โหนี่นะรถเต็มเลยครับ QSY มานะตอนนี้ 5249 นะครับ วิ่งผ่านหน้าโรงบางซื่อนะครับเนี่ย อาจจะกลับโรงนะหัว ของพวกขบวน 32 ขบวน 38 นะครับ พ่วงมากับอัสตอม 41111 4111 นะ เบิ้ลเลขซะเยอะเลย หัวจักรของขบวน 631 นะครับ ขบวน 986 นะครับมาแล้วนะครับมาแล้ว อัลสตอม 4111 นะ กลับเข้าโรงพร้อมกับ QSY 5249 ครับ วันนี้รถที่บางซื่อเยอะสุดๆเลยนะ อัลสตอม 4134 นะครับขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 986 986 จากสุไหงโกลก เข้าบางซื่อครับ มาจากสายใต้นะครับ สุดท้ายด้วยบพห 1101เข้าบางซื่อไปแล้วครับพิเศษสินค้าที่ 986 ครับ986 ก็เลี้ยวเข้าชานชาลาที่ 1 ชุมทางบางซื่อนะครับ ตอนนี้ขบวน 818 พร้อมด้วย รถพิเศษชำรุดนะจากแม่น้ำก็ออกแล้วนะครับ ด้านหน้านี้เป็นขบวน 818 นะครับ ถัดมานี่ GK รถพิเศษชำรุดนะฮะ รถน้ำมันนะ ถังใสพร้อมด้วยนะครับคุณปู่ GK 4010 นะครับกลับไปด้วย โอ้โห คุ้มมากครับวันนี้ ไปแล้วครับผม 13:20 น.นะฮะมากันที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับหลังจากที่ไปกันหน้าโรงรถจักรดีเซล ขบวน 986 นะครับจอดอยู่ชานชาลาที่ 1 ซึ่งในขณะนี้ชานชาลาที่ 3 ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 211 211 ไปทางตะพานหิน ออกบางซื่อครับ อัลสตอม 4201 ปิดท้ายด้วยบทพ5มาแล้วครับขบวน 211 ครับออกบางซื่อแล้ว อากาศร้อนมากเลยนะครับวันนี้โอ้โหแอดมินเดินมาแทบละลายนะฮะขบวน986ก็จอดอยู่ชานชาลาที่ 1 นะครับ ส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ขบวน 986 ออกชุมทางบางซื่อ ไปแล้วครับ ขณะนี้เวลา 13:25 น.นะเห็นมาแต่ไกลครับคุณปู่ GK นะ4041หลังจากที่ลากริ้วนะครับรถดีเซลรางมาจากกรุงเทพหัวลำโพง ตอนนี้นะก็นำริ้วรถดีเซลรางของย่าน LD นะครับกลับย่านกรุงเทพหัวลำโพงต่อไปแลกเปลี่ยนกันนะครับซึ่งทราบมานะครับว่าในริ้วที่ลากมาในครั้งนี้นะมีรถอุบัติเหตุมาด้วยนะครับเป็นรถอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากขบวน 71 นะฮะด่วนอุบลราชธานี ไปเกิดอุบัติเหตุชนรถล้างหินนะฮะ ที่ แถวแถวชุมทางบ้านภาชีนะครับอยุธยา ตอนนี้ก็นำส่งนะครับกลับ ย่าน กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ รู้สึกว่าอยู่คันติดหัวจักรเลยนะฮะ นั่นนะเห็นนูนๆไหมฮะเกิดอุบัติเหตุมานะครับ4041นะครับนี่นะ1128คันนี้นะครับ นี่นะโอ้โห ไปปิดท้ายด้วย1219นะครับ แหมวันนี้บางซื่อรถชุมจริงๆนะฮะ ครับก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะชอบใจคลิปนี้กันนะฮะสำหรับคลิปชุมทางบางซื่อของวันนี้นะที่ รถชุมมากๆรถเยอะสุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะในเส้นทางของรถไฟสายแม่น้ำนะครับที่มีขบวนรถต่างๆแล้วก็มีขบวนพิเศษชำรุดแถมทั้งได้เจอขบวน777นะฮะลงใต้และอีกทั้งนะก็นี่นะสักครู่นี้เลยรถชำรุดนะฮะจาก ขบวน 71 นะเป็นรถอุบัติเหตุมานะครับหวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับ สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ นึกว่าจะได้ปิดคลิปแล้วนะนี่ขับรถเข้ามาจอดอยู่ในชานชาลาที่ 3 นะครับ รีบวิ่งมาเลยนะฮะ <laughs> หอบนะครับ GK 4041 นะ และนี่นะครับ สภาพนะครับสภาพ โอ้โห หายไวๆนะ1128นะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว จบคลิปแล้วครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หายไวๆด้วยนะครับ1128ครับ รถธรรมดาที่202จากพิษณุโลกนะฮะ4409
โปรดทราบ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่
ได้เวลาปล่อย 9ได้เวลาปล่อยขบวน202นะฮะ อัลสตอม4409นะครับ บขส1066เอาละครับ202 202จากพิษณุโลกครับ รถธรรมดาที่234จากสุรินทร์นะฮะ เข้าบางซื่อฮิตาชิ4514
มาเลยสีจางๆนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่234จากสุรินทร์ ที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ชานชาลาที่3นะครับรอเวลาออก 14:04 ครับ
ธรรมดาจากสุรินทร์2 3 2 8บางครับ
เวลาปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่234 234จากสุรินทร์ ออกบางซื่อ 14:04 ตามเวลาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่นะ โอ้ ฝุ่นคลุ้งโอ้ย234จากสุรินทร์ออกบางซื่อ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ฮิตาชิ4514
บ๊ายบายครับ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถสินค้าด้วยครับเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถสินค้าด้วยครับ
มาแล้วนะขบวนรถสินค้าขบวนที่778 778จาก ยานรับส่งสินค้าพหลโยธิน ยานรับส่งสินค้าพหลโยธินปลายทาง ท่าเรือแหลมฉบังนะ QSY 5210เปิดไฟมาครบสวยงามเลย ผ่านบางซื่อ โอ้โหเสียงร้องของห้องกลางเพราะมากเลยนะ ผ่านบางซื่อแล้วครับ778ครับ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
โอ้โหโอ้โหอย่างแรงเลยฮะโอ้โห
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตราย
โอ้ยโอ้ย ขบวน 207 นะครับ 207 ปลายทางนครสวรรค์ครับ GEK 540 รถจากคันโปรดของแอดมินนะ อย่างแรงเลยนะ ถ้าเข้ามาอย่างแรงก็เบรกอย่างนิ่มๆ โอ้โห
เทพหัวลำโพงปลายทางนครสวรรค์นะครับเที่ยวสุดท้ายของรอบช่วงบ่ายนะ โอ้โหมีกลางร่มมาออกมาก่อนแล้วนะครับ
โปรดทราบขบวนรถ
คนนี่เยอะเลย
โปรดทราบขบวนรถหยุดเทียบชานชาลาที่3เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่207เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางนครสวรรค์มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
ด้วยเบิร์ดไอ้ธงเขียวใช่ไหม
แล้วครับ ขบวนรถธรรมดาที่ 207นะฮะ
โบกเลย
เทพหัวลำโพงปลายทางนครสวรรค์นะ
ไปแล้วครับ 207 นะครับ ปลายทางนครสวรรค์ GEK 540
ใครอยากขึ้นสวรรค์ก็ไปขบวนนี้นะฮะ
ตายแล้วเบิร์ด มันมีตลกเรื่อยอ่ะตรงเนี้ย
ครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ไปแล้วครับ 207 ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เสียงเปล่านะ
ใช่ ปิดท้ายจริงนะรอบนี้ไม่โกหกนะ นะครับ ขอจบคลิปจริงแล้วนะครับ
4529
ทำอะไรมานะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หัวกรุงเทพอ่ะ 4529 นะครับสีขา
ตอนแรกหัวจริงอ่ะ
อืม
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังหัวรถจักรด้วยครับ
ใช่ไหมเออ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากหัวรถจักรด้วยครับ